กลับมากับช่วง
เสริมความรู้
อ่า
วันนี้เสนอตอน
หุ้นดีมี Moat อ่า
มีลาเหรอ
มี Moat มี Moat M O A T สะกดว่าไง
มอย มูด
นี่ลา Moat อ่าโหมดเขาเรียกว่าต้องมี
อ่าอ่าอ่าแปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
อ่าเขาเรียกอะไรนะปราการป้องกันไม่ให้ศัตรูเข้ามาบุกรุก
หุ้นดีต้องมีปราการ
ทุนดีต้องมีปราการอ่า
โอเค อันแนวคิดนี้มาจากไหน
จริงๆแล้วเนี่ยก็ Warren Buffett ก็เป็นท่านหนึ่ง
อ๋อ
อ่าที่เขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเนี่ยตามที่เขาบอกเลยเนี่ยเขาอยากจะลงทุนบริษัทที่บอกว่าเหมือนมีปราการที่คอย คูคูปราการต่างๆทั้งลึกทั้งกว้างไม่สามารถให้ใครเข้ามาตีเข้ามาอะไรได้นะ
อ่า เออเออเออ
ไม่ใช่ว่าแค่ลึกแค่กว้างอย่างเดียวนะ ไอ้คูที่มีเนี่ยนะ มีฉลามอยู่ด้วย
อ๋อ
ไม่ให้ใครบุกลุกเข้ามาได้
เอาบ้านเราก็เยอะนะ
ที่ไหนฮะ
บริษัทที่ผูกขาดเนี่ย
นี่ไง อ้าวนี่เห็นไหมคนที่เป็นผูกขาดในประเทศไทยก็กลายเป็นมหาเศรษฐีได้
อ่า
พวกนี้แหละคือมี Moat เขารู้จัก Moat
แล้วแล้วแนวคิดเนี้ย
ครับ
จะมาใช้การลงทุนยังไง
เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้
อ่ายังไงยังไง
อ้าวก็คือว่าหุ้นที่แบบว่ามีลักษณะแบบนี้เดี๋ยวจะมีบอกว่ามีสี่ห้าข้อ
อืม
อ่าแต่โหมดก็คือว่าอ้าวเฮียทำไมมันบังตัวหนังสือนะ <laughs> คือมีความได้เปรียบในการแข่งขัน
อ่าบริษัทมีความได้เปรียบ
มีความได้เปรียบเขาเรียกว่ามี
เช่นอะไรมีลายเส้น
นะถูกต้อง
อ่ายังไงก็
มี competitive advantage
อ่ายังไงก็เหมือนกึ่งผูกขาดแล้วผูก
กึ่งผูกขาดอ่ะข้อแรกเลย
อ่าอ่าอ่า
เขาเรียกว่ามี intangible asset
อ่าอ่า
สินทรัพย์ไม่มีตัวตน
คือมีแบรนด์แข็งมาก
ถูกต้อง
เช่น
หลายคนบอกว่าเฮ้ยสินทรัพย์ไม่มีผีเปล่าวะ
<laughs>
แบรนด์ถูกต้องคุณแพน
อ่าเช่น Hermes
อ้าว ตระกูลที่รวยที่สุดบนโลกนะปัจจุบันนี่ใคร
อ่า
แอล วีเอ็ม เอช
หลุยส์วิกตอง
Louis Vuitton Moet and Hennessy
อ่า
เห็นไหมพวกนี้ของแบรนด์ทั้งนั้น
อ่าอ่า
อ่าเพราะงั้นเนี่ย
จับต้องไม่ได้แต่ว่า
จับต้องไม่ได้แต่มีคุณค่าอยู่ในตัว
อ่าอ่าถูกต้อง
อ่าหรืออันนึงก็คือพวก license พวกอะไรอ่าเขาเรียกอะไรนะผูกขาดอะ
อ่ามีลายเส้น
มี license มีเขาเรียกว่าว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะภาษาไทยเนี่ย
เออ อะไร
เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้เหี้ยกูก็ลืม มีสิทธิบัตรเออสิ
เมาอะ เมาเนี่ย
มึงนี่อะไร เนี่ยเหล่านี้เขาเรียกว่า intangible asset
โอเคโอเค
อ่าอ่าอย่างสมมุติว่าคุณมีสิทธิบัตรในเรื่องของอ่าหรือหรือแม้กระทั่งว่าอ่าคุณเปิดสนามบินอย่างเงี้ย
อืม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 
อ่าคนอื่นมาแข่งแข่งแข่ง
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าคุณได้สัมปทาน
อ๋อ
อ่า
อ่าโอเคโอเค
พวกนี้พวกนี้เขาจะเรียกว่าอ่า intangible ข้อที่สองคือมีความได้เปรียบด้านต้นทุน
อ่าเห็นภาพเห็นภาพ อืมคือคุณผลิตเยอะ
ข้อ อ่าเขาเรียกว่ามี economy of scale
อ่า
อ่าผลิตเยอะผลิตเยอะมันเลยทำให้เราเนี่ยเฮ้ยต้นทุนต่อหน่วยประหยัดลง
อ
อ่าหื รือแม้กระทั่งว่าโอเคบางที่เราไปอยู่
ม
สถานที่เราใกล้เนี่ยใกล้ใกล้แหล่งทรัพยากร
อ่าอ่าอ่า
อ่าทำให้เราว่าเฮ้ยไม่ต้องขนส่งไกลไม่อะไรเดี๋ยวเอาของ feed เข้ามาที่บริษัทเราเราก็ได้ได้ประโยชน์ตรงนี้ก็เรียกว่ามี
อื ม
cost advantage นะ
อ่าอ่าอ่า
ข้อที่สามเรื่อง switching cost
อ่า
อย่างบ้านเราสมัยก่อนนี่ชัดเจน อ่ามือถือเนี่ย
เปลี่ยนยากเปลี่ยนยาก
สมัยก่อนเนี่ยมันอ่ามันเปลี่ยนข้ามค่ายยากอะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่ตอนหลังตอนนี้ง่ายขึ้นง่ายขึ้นเนี่ย
แต่เดี๋ยวนี้ง่ายละ อ่า
ก็ก็ก็ไอ moat ตรงนี้ก็ถูกยุบไปนะแต่ก็คือ switching cost อ่ะอย่างสมัยไอ้คุณแพทเนี่ยไปรักษาโรงพยาบาลอันเนี้ยเขามีข้อมูลคุณแพทตั้งแต่เด็กเลย
อ่าจะเปลี่ยนก็ยาก
จะเปลี่ยนก็ยากเพราะที่อื่นจะไปที่ใหม่จะไปอะไรใหม่ก็ไม่มีข้อมูลอะไรเรา
อันนี้ก็จะมี switching cost สูง
switching cost สูง่
อา
นะ network effect เอ้ยอ่า switching cost แล้วใช่ไหม network effect อ่าก็คือพลังแห่งเครือข่ายอันนี้ก็พูดง่ายอย่างสื่อโซเชียล
อ่า เออเออเออ
Facebook เนี่ย เราเข้าไปเพราะเพื่อนเราก็อยู่ไอ้คนนู้นก็อยู่คนนี้ก็อยู่อยู่ในนั้นอยู่ในเขาเรียก ecosystem บนนั้นแล้วเราก็ไม่อยากจะ
อ่าอ่า เดี๋ยวคุณเล่นไฮไฟคุณก็คุยกับใครไม่ค่อยได้
ไม่ได้แล้วเพราะเลิกกันหมดแล้วไอ้ฮิห้าเนี่ยนะ <laughs> ยังมีคนเล่นอีกเหรอ มีอีกเหรอ
ไฮไฟไงพี่เขาเอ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 ามาอีกี้อีกี้อีกี้เออ
ฮิห้าเนี่ยนะ เก้าศูนย์ อ๋อ อ่าอันนี้ก็คือ network effect นะนะครับ
อื มโอเคโอเค
อีกข้อหนึ่งก็คือตลาดตลาดที่จำกัดนะ efficient scale
อืมอืมอืม
คือพูดง่ายตลาดเนี่ยมันถูกคุมไว้หมดแล้ว
อืมอืมอืม
ใครจะเข้ามาใหม่มาแข่งขันเฮ้ยอะอย่างสมมติค่ายมือถือเนี่ยอันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องอะไรนะแต่คือเอาค่ายมือถือมาก่อนก็คือว่า ปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยก็มีอยู่ร้อยกว่าเบอร์ร้อยกว่าล้านเบอร์เงี้ยอ่า
อืมอืม
ค่ายใหม่จะเข้ามาก็เข้ามาลำบาก
ยากละยากละ
อ่า ลงทุนก็เยอะใช่ไหม
ก็คือพวกทั้งหมดเนี่ยคุณเรียกว่ามันคือปราการ
อ่า เป็นปราการที่ทำให้คนใหม่ๆเข้ามาแข่งขันได้ยากขึ้น
อ่า อ่ะแล้วมันจะใช้การลงทุนได้ไง
อ้าวแน่นอนเขาก็บอกว่าไอ้คนที่มีในเรื่องของ Moat พวกนี้แล้วเนี่ย
อืม
ความสามารถแข่งขันเนี่ยมันในระยะยาวเขาเรียกมี durable competitive advantage แล้วเนี่ยทำให้คน
อื ม
ถ้าเราลงทุนในกลุ่มพวกนี้เนี่ยในระยะยาวเนี่ย
ก็คือได้เงินยั่งยืน
ได้เงินยั่งยืนกำไรยั่งยืนนะแล้วก็
อ่า
อันนี้เนี่ยไอ้หนังสือเล่มนี้นะ Why Moat Matter เนี่ยนะเขาก็จะเอาหลักการเนี่ยสี่ห้าตัวพวกนี้นะ
อืมอืมอืม
มาสกรีนหุ้น
อ่า
อ่าโดยหุ้นที่กลุ่มพวกนี้เนี่ยก็เขาเรียกว่าถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียก Return of Investment Compet อ่า อาร์ โอ ไอ ซี
อืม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 
อ่า คือพูดง่ายผลกำไรเนี่ยเทียบกับต้นทุนแล้วสูงกว่าเยอะ
อ๋อ
อ่าสูงกว่าต้นสูงกว่าต้นทุนในระยะยาวอ่าก็จะก็จะดี คนทำ index อันนี้เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่า Morning Star
อืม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 
อ่า Morning Star ในหลายว่าเอ๊ะจัดลำดับกองทุนสี่ซ่าห้าดาวสามดาวสี่ดาวห้าดาวแต่จริงๆแล้วเขาก็จะมีวิธีการว่าเอ๊ะไอตัว บริษัทที่มีความสามารถในการแข่งขันที่ยั่งยืนตรงนี้
อ่ะไงจัดมา
จัดมาสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือเขาก็มีสร้าง index ตรงนี้
อ๋อ
อ้าวแต่ไอ้ห้าข้อเนี่ยเราไปดูเลยอย่างบ้านเราจริงๆมันก็มีนะอย่างบางอ่ะอย่างข้อแรกเรื่องของอา
โห่บ้านเราเต็มไปหมดเลยนะ
เต็มไปหมดนะเด็ก
ทุกทุกทุกธุรกิจเลยว่ะ โรงพยาบาลก็มี
อ่าโรงพยาบาลก็มีค้าปลีกก็มีใช่ไหมอ่าได้
ค้าปลีกก็มี เออการท่องเที่ยวก็มี
นี่ไง เอ โอ ที อย่างเงี้ยอ่าก็อยู่อยู่อยู่กับ
เออเออเออ แล้วอย่างนี้อะไรไงเราลงทุนยังไงในพวกนี้
อ่าถ้าหุ้นไทยเราก็ไปเลือกดูเอาได้ใช่ไหมแต่ต่างประเทศบางทีก็มีเหมือนกันนะต่างประเทศ
อ่าอ่า ก็ไปหาแบบนี้เหมือนกัน
ก็ไปหาตรงนี้
อ่าแล้วกองทุนนี้เขาไปลงในยังไงบ้าง
อ่ากองทุนชื่อว่า เอ เอฟ Mode เอช เอ นะฮะก็อันนี้ของบลจ.ทาริสโฆษณาให้เขาหน่อยนะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ใครอยากจะไปอเมริกาหุ้นอเมริกา
อ๋อไปหาแบบนี้ในอเมริกา
ไปหาในอเมริกาบอกจะไปหาเลือกรายตัวเดี๋ยวลำบาก
อันนี้เลือกให้
เลือกให้เขาเป็นกองทุนเพราะว่าไอตัว Morningstar ที่เอาวิธีการขบวนการต่างๆเขา
ก็คือแนวแบบนี้มันก็จะยั่งยืนหน่อย
จะยั่งยืนหน่อยระยะยาวหน่อย
ก็ ดูทรงก็น่าจะมีเงินปันผลที่ดี
บางบริษัทอาจจะมีแต่บางบริษัทอาจจะยังไม่มีเพราะว่าอาจจะยังมีอัตราการเติบโตกำไรกำไรมาเอาไป
อ่าอ่า
reinvest reinvest ไปนะก็เติบโตไปแต่หลักๆคือ
อืมอืมอืม
หุ้นที่แข็งแกร่งแล้วก็มี valuation ราคาที่ไม่ได้แพงมากคือคือเอา moat อย่างเดียวเนี่ยมันก็โอเคแต่ว่าคุณต้องดูเรื่องของราคาด้วย
อื ม อ่าอ่าอ่า อืมอืม
ไอ้ Morningstar นี่เขาก็ไปคำนวณนู่นนี่นั่นมาให้เรียบร้อยนะซึ่งไอ้ตัว กองทุนบ้านเราบลจ.ทาริส
อ่าอ่า
อ่าเขาก็ไปเอาไอ้ index ตัวเนี้ยซึ่งเป็น อี ที เอฟ นะอ่ามาลงทุน
อ่าก็คือแปลงแนวคิดของ
อ่า
Warren Buffett
ก็คือมีวิเคราะห์
ในการหาคุณแบบเนี้ย
ถูกต้อง
มาให้เราเลือกง่ายๆ
ถูกต้องเราไม่ต้องเลือกอ่ะเราก็ลงทุนตามเขาเพราะเขาเลือกมาให้เรียบร้อยแล้วอ่าก็เนี่ยวิเคราะห์บริษัทพื้นฐานดีมีความได้เปรียบในทางธุรกิจ
อ่า อ่า
valuation บริษัทไม่ได้แพงนะครับแล้วก็มี moat ในราคาที่เหมาะสม
อืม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 
อืม อ่ะแล้วมาดู performance กันนิดนึงคุณแพท
อ่าเป็นยังไงบ้าง
อ่ะดูหุ้นดูหุ้นในพอร์ตก่อน
อ่า
แต่ตะกี้ที่เรา moat เนี่ยนะอ้าวตัวแรก Meta
อ่า
Facebook เนี่ยแหละ
อ่าก็ใช่
ก็มีเขาเรียกอะไรนะ Network Effect
อ่าใครจะทำโซเชียลเน็ตเวิร์กมาก็จะสู้ยาก
ถูกไหม อ่า ซี อาร์ เอ็ม คือบริษัท Salesforce
อ่า Salesforce นี่ก็ทำด้านธุรกิจ
Salesforce บัวหลวงเราก็ทำอ่าก็คือไอ้
อ่าอ่า
Customer Relation Management
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งพวกนี้แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมันจะมีเรื่อง switching cost
อ่าอ่า
ถูกไหมบางบริษัทเราใช้แล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมีบริษัทไหนมาไอ้หาไอ้ลูกค้าเราไอ้ตัวเราเองพนักงานเราใช้อยู่
เราใช้อยู่ ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนยากเปลี่ยนยากอืมอืมอืม
เปลี่ยนยากมันจะไปเรียนรู้อะไรยากใหม่ๆก็อ่ะ Microsoft นี่ก็ชัดเจน
อ่าอ่า
อ่าใครใช้ไอ้ เอ็ม เอส ที อ่ะแต่ก่อน Microsoft ก็มี Windows มีต่างๆตอนนี้มี เอ็ม เอส Teams บริษัทไหนใช้แล้วสวิตช์ยาก
เออถูกต้องถูกต้อง
อ่าใช่ไหมอันนี้ก็ยกตัวอย่างนะแล้วก็หลายๆตัวก็จะเป็นบริษัทยามี สิทธิบัตรสิทธิเบิร์ดอะไรพวกนี้อะไรต่างๆเนี่ย
อืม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 
Amazon Amazon ใครใช้แล้วก็ติดอะไรทำนองนี้นะ
อ่าอ่า
อ่าแล้วมาดูในเรื่องของ performance นะ
อ่ะเป็นไงบ้าง
อ่าอันนี้คือกองต้นทางนะของไอตัว Moat ของ Morningstar เขาเนี่ยนะกองต้นทางเลย
ดีกว่า เอส แอนด์ พี อ่ะ
นี่ไง เอส แอนด์ พี อยู่ข้างล่าง เอส แอนด์ พี นี่ว่า beat ยากแล้วนะ
คือ Warren Buffett บอกว่าถ้าเขาถ้าเขาตายไปเนี่ย
ครับ
ให้เอาเงินเข้าไปลงใน เอส แอนด์ พี
แล้วผมต้องบอกแกนิดนึงถ้าเรารู้จักคุณไปประชุมเข้ามาว่าเนี่ย Berkshire อ่ะ
โอ้โหไม่ได้ซื้อหุ้นมันแพงคุณปิ๊ก ให้ให้ลงมาหมดไอ้เดียวนี้แทนเหรอ
ซื้อ อ้าวคุณดูสิ performance เขาเป็นไง
โหมัน beat เอส แอนด์ พี มาตลอดเลยว่ะ
และที่ที่เห็นว่า beat เนี่ยมี dividend ด้วยนะ
อ่า
เห็นไหมมี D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  เนี่ยตัวล่างๆเนี่ยเพราะงั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าชนะ เอส แอนด์ พี พอสมควร
โอ้โหถือว่าใช้ได้นะ
เขาเรียกว่าเป็นกองทุนที่เขาเรียกมีอัลฟา
อ่า
อ่าชนะ Market เพราะงั้นเนี่ยอันนี้คือระยะยาวๆก็ชนะนะระยะสั้นๆนี่ก็เห็นเลยชนะทั้ง NASDAQ ทั้ง
ก็ชนะ
เอส แอนด์ พีห้าร้อย
อืมอืมอืม
เวลาลงลงน้อยกว่าแต่เวลาขึ้นขึ้นเร็วกว่าอ่าอันนี้ก็ง่ายๆนะครับก็อันนี้ของอ่าย้ำชื่อกองทุนอีกนิดนึงนะครับบ้านเราก็ชื่อ
เวลาขึ้นขึ้นมากกว่าอ่าอ่าอ่า
เอ เอฟ Moat
แล้วซื้อไงอ่ะอย่างเงี้ย
เอช เอ อ้าวก็ไม่ต้องยากอะไรนะครับก็มาสมัครใช้กับหลักทรัพย์บัวหลวงเราเปิดบัญชีกองทุนเรียบร้อยแล้วก็ไปคีย์ซื้อ
อ่าอ่าอ่า
เอ เอฟ Moat
โอเค
อ่า เอช เอ Hedging ค่าเงินให้เราเรียบร้อยอาอันนี้ก็เป็น
อื ม่ ทางเลือก
ทางเลือกนะครับสำหรับคนที่ต้องการหาอ่า
อะไรที่มัน
มีประการมีประการอ่านะฮะ
ไม่หวือหวาอ่าอ่า
เอาหลักการไปใช้เลือกลงทุนในหุ้นไทยก็ได้
อืม
หรืออยากจะกระจายไปต่างประเทศขี้เกียจเลือก
ก็คืออันนี้
ก็คืออันนี้จบเลยอ่านะครับอ่ะก็ลองดูอ้าวแต่อันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับผมจำ
อ่าโอเคโอเค
เพื่อนๆที่ที่ที่มาแชร์ไม่ได้ว่าอยากจะทราบเรื่อง Moat
อ่า
สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกัน
หุ้นดีมีปราการ
อ่าหุ้นดีมีประการก็
อ่าอันนี้ก็คือของระดับโลกเลย
ระดับโลกแล้วแต่เราก็
ที่เอามาแนะนำกัน
แต่เราก็เอามาใช้จริงได้อ่านะครับอ่ะก็ฝากไว้สำหรับในเรื่องของ
อ่า
ช่วงเสริมความรู้
เสริมความรู้
อ่าส่วนสัปดาห์หน้ามีเรื่องอะไรมาคุยกัน ก็ฝากติดตาม
โอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกับ Bualuang Securities นะส่วนสัปดาห์หน้ามีเดี๋ยวเราติดตามกันสัปดาห์นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
จะได้ฮะ
ขายทางเช่า
อย่าลืมติดตามข่าวสารของพวกเราและค้นหาคำว่าบัวหลวงเซกที่ YouTube Facebook Twitter และ Instagram แล้วพบกันนะครับ